สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ มาท่านผู้ชมคลิปนี้ ลุยลาวพัฒนา สู้ต่อบ่ท่านผู้ชมท่านใดสิไปต่อ มาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลุยลาวพัฒนาปูสังขะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาปูสังขะเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทาง ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์เด้อท่านผู้ชมฝากพ่อแม่พี่น้อง นำแน่เด้อค่ะเด้อฝาก สนับสนุนทางช่องด้วยนะคะ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม เลขปู บอมาท่านผู้ชม จับคู่บอแตก เลขเด่นปูยังเข่าอยู่เด้ท่านผู้ชมถ้าเลขเด่นปูเดินดี เฮาก็ยังมีความหวังเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมคลิปนี้มาเบิ่งกันเลย ปูได้ตัวใดท่านผู้ชมคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางลาวพัฒนาปูเด้อค่ะเด้อ เลขวิน 9012งวดนี้ได้4โตท่านผู้ชม ลาวพัฒนาสิบ่เบิ่นบ่ท่านผู้ชมปูได้4โต เด่น เลขเด่นปูนะคะ012ชนกับหาสูตรหนูหน่อยบ่ท่านผู้ชม งวดนี้ชนบ่012ต่อมาจับคู่09 00 01 19หนูหน่อยมักตัวนี้ท่านผู้ชมมักคู่นี่19 10 11 29 20 21 ลาวพัฒนาปู่ เลขต่ำเนาะท่านผู้ชม ที่แน่ๆ เลขเด่นปู่ต้องมาตัวหนึ่ง 012 ถ้าจับคู่บ่เข้าเลขเด่นปู่เดินดีเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ปู่มั่นใจคือเก่าเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ปู่เจาะมาให้สามคู่ท่านผู้ชม สามตัว บ่แม่นหนูน้อยเขียนตัวใหญ่โพดบ่ท่านผู้ชม สามตัวมี 012 002 022 112 นะคะ มื้อนี้ปู่เน้นเจาะมาสามคู่สามหางเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยสิมีทุนไปลาวบ่น้อท่านผู้ชม งวดเบิ่งหั้นเขาเอาหมดละ เน้นเจาะ 01 คันแม่นเอานำปู่งวดนี้หนูน้อยก็สิเอาแต่ตัวเจาะนี่ละท่านผู้ชม 01 10 และ 19 งวดนี้ปู่บอกว่าติดเบิ้ลไว้แน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ติดเบิ้ลไว้ด้วย ระหว่างวันศุกร์นี่เด้อท่านผู้ชม ลาวพัฒนาชอบเบิ้ล เป็นตาไปไทยนำบ่ท่านผู้ชม 19 เลขงามอยู่เนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนาปู่สังขะ 9012 เด่น 012 จับคู่มี 09 00 01 19 10 11 29 20 21 นะคะ แคปหน้าจอเด้อคุณพ่อคุณแม่ ลาวพัฒนาปู่ไปไทยดีเด้อค่ะเด้อ ต่อมาท้ายคลิปท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง ท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้าน แอดมินหนูน้อยฝากสนับสนุนอุดหนุนนำแน่เด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่สนใจนะคะ สบู่กลูต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ ยา 10 วัน สมุนไพร กาแฟ ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ สำหรับสบู่ท่านผู้ชมมีพร้อมส่ง 1 แพ็คเท่านั้นนะคะ แพ็คหนึ่งหนูน้อยเอาไว้ใช้ท่านผู้ชม หนูน้อยก็ใช้คือกันสำหรับสบู่ มีพร้อมส่ง น้ำนมข้าวนะคะ แชมพูหมดแล้ว พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะได้สบู่ สบู่หนูน้อยขายดีเด้อท่านผู้ชม สั่งมา สั่งมาเท่าใดก็ขายหมดเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยรับออเดอร์เฉพาะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่สั่งจองเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับสบู่นะคะ แพ็คละ 190 บาท จัดส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทย ยาสีฟันหลอดละ 190 บาทนะคะ 1 หลอดมีค่าส่ง 50 บาท 2 หลอด 380 บาทส่งฟรีนะคะ แล้วก็กาแฟ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ เขาชะงมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยืดนะคะ สกัดจากเถาวัลย์เปรียง 3 ชนิด เถาวัลย์เปรียงสกัด เถาเอ็นอ่อนสกัด และเถาเมื่อยสกัดนะคะ สำหรับกาแฟเขาชะงม บรรจุในกล่อง 15 ซองนะคะ ราคา 260 บาท สั่ง 1 กล่องมีค่าส่ง 50 บาทนะคะ 2 กล่อง 520 บาทส่งฟรี พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจ สั่งได้เลยนะคะเด้อ สั่งซื้อสั่งทานท่านผู้ชม สั่งไปทาน สั่งไปใช้ได้เลยนะคะ ซื้อหวยหมดหลายกว่านั้นท่านผู้ชม ซื้อหวยได้ลุ้น ถ้าบ่ถืกก็บ่ได้ ซื้อของไปทานไปใช้บ่ต้องลุ้นท่านผู้ชม ไม่ต้องลุ้นเลยนะคะ สั่งแล้วโอนเงินรอรับของที่บ้านได้เลยนะคะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ